สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MI003 EP นี้เป็น EP 7 เราจะมาประกอบชิ้นงานค่ะ ตรงนี้เป็นชิ้นหน้านะคะ เวลาเราประกอบชิ้นงาน เข็มหมุดจะใช้เยอะมาก และเวลาใช้ยังไม่ต้องตึงทั้งหมดนะคะ แค่วางเป็นแนว อย่างแรกเนี่ยเวลาเราลง เราต้องดูก่อนว่าเสื้อตัวนี้เราจะทำตะข่ายแบบไหน เสื้อนะคะจะถักตะข่ายทั้งหมด2สี ฝั่งทางด้านข้างล่างตรงนี้ค่ะจะเป็นสีแดง ข้างบนตรงนี้จะเป็นตะข่ายสีขาว ลายนี้นะคะจะเป็นลายที่ใช้ในการแบ่ง เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ตรงนี้เป็นชิ้นหน้านะคะ ตรงนี้จะเป็นด้านหลังค่ะ เราสามารถวางดอกได้ แล้วแต่ไอเดียเราเลยนะคะ เส้นที่จะใช้ในการแบ่งก็คือตัวนี้ หลังจากที่เราวางได้แบบนี้แล้วนะคะ เรายังสามารถเปลี่ยนแปลงได้ จนกว่าเราจะลงตะข่ายหกเหลี่ยมค่ะ ดอกถ้ามันน้อยเกินไป เราก็สามารถถักแล้วเอามาประกอบได้อีกนะ สีที่เป็นตะข่ายสีแดงนะคะ ดอกที่เล่นจะเป็นสีขาวกับสีชมพู ตรงที่เป็นตะข่ายสีขาว ดอกที่เล่นจะเป็นสีแดงค่ะ ด้านบน ภาพนิ่งนะคะของการประกอบตรงนี้จะลงไว้ที่เว็บไซต์ค่ะ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ ถ้าคุณดูคลิปนี้ผ่านมือถือ แล้วมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปค่ะ คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอมันจะโชว์ออกมา คุณสามารถตามลิงก์ไปดูได้ จุดที่เริ่มต่อลายจะเริ่มจากด้านข้าง แล้ววนค่ะ อันนี้เป็นด้านหลัง เราใส่ลายริมแขนเข้าไปนะคะ ริมแขนข้างหนึ่งจะเป็นสีขาว ถ้าริมแขนเป็นสีขาวแบบนี้ตะข่ายจะเป็นขาวค่ะ ริมแขนอีกข้างหนึ่งจะเป็นสีแดงตะข่ายฝั่งทางนี้จะเป็นสีแดง ข้างล่าง ชายเสื้อ จะเป็นลายริมสีแดงเหมือนกันนะคะ หลังจากลงแบบนี้เสร็จแล้วตรงไหนที่มีเศษไหม เราจะเก็บประกอบค่ะ เวลาเราถักงานที่เป็น Irish Crochet นะคะ ถ้าเราจะถักตะข่าย ให้โฟมตรงนี้มันวางสูงขึ้นมา ข้างล่างนะคะ ใช้ไหมหนุนไว้ค่ะ มันจะสูงขึ้นมาประมาณ 45 องศา จะทำให้เราไม่ปวดคอ แล้วแสงตรงนี้ต้องพอด้วยนะคะ เข็มหมุดได้ใช้ ที่ตัดได้ใช้ค่ะ เราจะมาเชื่อมตรงนี้ก่อน จุดที่เป็นตัวเศษไหมตรงนี้นะคะ ที่จะเอามาเชื่อมต่อ เราเย็บติด แล้วซ่อนไหมธรรมดา ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เย็บติด แล้วก็ซ่อนเก็บ ตรงนี้ก็เย็บติดค่ะ วิธีเย็บ เราจะใช้เข็มปักคอสติชค่ะ ตรงนี้จะเย็บให้ดู ลายมันยังไม่เชื่อมต่อเห็นไหมคะ ลายมันจะแยกออกจากกันแบบนี้ ดอกตรงนี้เราเอามาแต่งนะคะ เพื่อแบ่งแนว แนวของตัวเสื้อเราจะใช้ตัวนี้ค่ะ ในการแบ่ง เวลาเราถักตะข่ายนะคะ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นสีแดง ฝั่งที่เลยทางนี้ขึ้นไปจะเป็นตะข่ายสีขาว เราใช้เข็มปักคอสติชเก็บเชื่อม ดูลายนะคะว่ามันจะเชื่อมทางไหน ถ้าเราจะให้เชื่อมต่อกับ ตัวนี้เราก็แทงได้เลย เวลาเราประกอบชิ้นงาน ชิ้นงานทั้งหมดจะต้องคว่ำหน้าลง ด้านที่เราเห็นตรงนี้จะเป็นด้านที่ไม่ใช่ด้านโชว์งานนะคะ หลังจากถักเสร็จแล้วเสื้อ Irish Crochet มันจะกลับด้าน กลับไปโชว์ด้านสวยอีกด้านหนึ่ง มันจะเป็นการถักกลับด้านนะคะ ถักด้านใน ทั้งหมดตรงนี้จะไม่ใช่ด้านโชว์งานค่ะ ดอกจะต้องคว่ำหน้าลงทั้งหมด ลายริมก็ต้องคว่ำหน้าลงนะคะ เข็มหมุด เรายังไม่ต้องตึงทั้งหมด ให้เราตึงเฉพาะจุดที่เราจะถัก หลังจากที่เราถักลายหกเหลี่ยมแล้ว เราสามารถถอดได้ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เราใช้เข็มปักคอสติชเย็บติดปกตินะคะ พอเย็บติดแล้วเราก็ซ่อนปลาย ทีนี้มาดูชิ้นนี้ค่ะ ชิ้นสีชมพูตรงนี้นะ มันเป็นชิ้นที่เราเอาแทรกเข้าไปในเส้น แล้วเวลาที่มันเสร็จแล้วนะคะ ประกอบเสร็จปุ๊บ พอพลิกกลับออกมา แนวเส้นตัวนี้มันจะอยู่หลังดอก ไหมเส้นนี้ค่ะ เรายังไม่ต้องตัด เราใช้เย็บโยง เย็บโยงเพื่อตึงดอกตัวนี้ให้ติดกับเส้นที่เราพาดข้างหลัง เย็บสกิดธรรมดา อันนี้เป็นด้านในนะคะ ไม่ใช่ด้านโชว์งาน พอเย็บแบบนี้เสร็จแล้ว ล็อกไหมนะคะ แทง ล็อก รวบออกมา แล้วเราก็ซ่อนได้เลย วิธีเย็บ ก็เย็บตึงนะคะ มันจะตึงกับชิ้นงาน วิธีถักก็จะตึงกับชิ้นงานเหมือนกัน การถัก Irish Crochet มันจะแตกต่างจากการถักโครเชต์ปกติ นิดเดียวเองค่ะ ตรงที่การถัก Irish Crochet เนี่ยงานมันจะถูกตึงอยู่กับแม่แบบ ตรงนี้เรียกแม่แบบนะคะ แนะนำสำหรับการทำแม่แบบ หลังจากที่คุณวาดผังออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเอาวางลงบนโฟม ใช้โฟมแผ่นเดียว แล้วตัดออกมาเป็น shape เสื้อได้ทั้งข้างหน้าข้างหลัง เราสามารถเก็บแม่แบบตัวนี้ไว้ใช้ได้หลายๆตัว และที่สำคัญนะคะ วาดตัวตารางหกเหลี่ยมลงไปที่แม่แบบเลย เวลาเราถักตาข่ายมันจะถักง่าย แล้วเราจะเห็นแนวในการทำ ถ้าเราไม่วาดตาข่ายตรงนี้นะคะ เราจะต้องอาศัยจินตนาการในการที่จะต้องถักตาข่ายหกเหลี่ยม แต่ถ้าเราวาดลงไปเลยปุ๊บเนี่ย หลังจากที่เราวางโมทีฟลงไปข้างล่างค่ะ เราจะเห็นเป็นตารางที่เราต้องถัก ทีนี้ถ้าสร้างแม่แบบไม่เป็นทำยังไงดีนะคะ สร้างแม่แบบไม่เป็น ไปที่ร้านตัดผ้าค่ะ ให้ ร้านตัดผ้าเขาทำแม่แบบให้เรา แล้วเราก็ไปซื้อแผ่นโฟม ไปซื้อสกอตเทป ตัดแม่แบบลงแผ่นโฟม เราก็จะได้แม่แบบเราแบบนี้แล้วนะคะ คลิปที่สาธิตวิธีการสร้างแม่แบบตรงนี้ก็จะมีอยู่ตรงลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะคะ สร้างไม่ยากค่ะ หุ่นของเราเอง ขนาดก็เป็นเสื้อของตัวเราเองนะ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเดิมคลิปเก่าได้ แนวอื่นที่เป็นสีชมพูที่เราเอามาคั่นไว้ข้างล่างตรงนี้ เราใช้ไหมเส้นเดิมเนี่ยค่ะ เป็นไหมซัมเมอร์ แล้ว เราดึงออกมาหนึ่งเส้น ตรงนี้มันจะเป็นไหมที่มันตีเกลียวกันอยู่ ดึงออกมาหนึ่งเส้น มันก็จะได้เป็นเส้นไหมปกติ แบบนี้ เราตัดออกมานะ ยาวพอสมควร ดึงแล้วก็ลูด นี่ค่ะ ลูดออกมาปกติแบบนี้ เราจะได้เส้นไหมตัวนี้เป็นเส้นเล็กลง เส้นนี้จะเอาไว้ใช้กับเข็ม ตรงนี้จะเป็นเข็มปกตินะคะ เข็มเย็บผ้า เพื่อจะตึงแนวค่ะ เวลาเราใส่เข้าไปแบบนี้นะ เหลือหางไว้ พอเหลือหางไว้เสร็จแล้วเราล็อกค่ะ เพื่อให้ไหมตรงนี้มันเป็นปม ยึดไว้ไม่ให้มันหลุด ตรงไหนที่เย็บโยง ตรงนี้เรียกวิธีเย็บโยงนะคะ เย็บโยงได้ เราเย็บโยงไปก่อน เพื่อให้ลายที่มันซ่อนอยู่หลังดอกเนี่ยติดกับดอกค่ะ เย็บโยงปกติธรรมดาเอง เย็บแทงสะกิดขึ้นมาแบบนี้ จะใช้ไหมสีอื่นก็ได้นะคะ ไหมเย็บผ้าธรรมดาก็ได้ ถ้าไม่มีก็ใช้ไหมซัมเมอร์ ที่เราถักอยู่เนี่ยแหละค่ะ ดึงออกมา เราก็ได้เป็นไหมเย็บได้ เย็บโยงมา สะกิดแค่นี้ก็ไม่หลุดแล้วค่ะ วิธีที่จะเย็บโยงได้ง่ายนะ เราตึงเข็มหมุด ตึงไว้แบบนี้ให้งานมันขยับได้น้อยที่สุด แล้วเราจะทำได้ง่าย เราจะตัดตรงนี้เลยหรือเราจะโยงไปก็ได้นะคะ ถ้าเราพอ เราก็เอาหัวเข็มพันรอบ ให้มันเป็นปม ซ่อนปลาย แล้วเราก็ตัด ตรงไหนที่เย็บโยงได้เย็บโยงให้หมด วิธีวางงาน เราวางแบบนี้ เราวางให้เห็นเป็นแนวนะคะ อันนี้เป็นด้านล่าง วางแตกต่างจากตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ไอเดียของตัวเราเองเลย ถ้าใครต้องการที่จะวางเหมือนกับต้นแบบที่ทำให้ดูตรงนี้ ภาพนิ่งนะคะ เดี๋ยวจะลงไว้ที่เว็บไซต์ให้ค่ะ คุณสามารถดูได้ ตรงนี้ เส้นที่เป็นเส้นสีเขียวนะคะ เราก็จะเย็บยึดกับดอกตัวนี้ค่ะ เอาตัวนี้เป็นตัวโครงก่อน เวลาเราจัดนะ ใบไม้กิ่งไม้ก็ให้มันพลิ้วเหมือนกับใบไม้จริงค่ะ อย่าให้มันกระด้าง เราก็สามารถเอาเข็มหมุดตึงได้ แล้วตรงนี้แต่งด้วยดอกไม้ ดอกไม้ข้างล่างจะเป็นดอกไม้สีขาวนะคะ ตะข่ายข้างล่างจะเล่นด้วยสีแดง ริมชายเสื้อด้านล่างก็เหมือนกันค่ะ พอเราวางเป็นแนวแบบนี้ คว่ำหน้าลงนะ ตรงนี้เป็นลายด้านผิดนะคะ ถ้าเราใช้ลายด้านถูกขึ้นมาโชว์ตรงนี้นะคะ ตอนที่ทำอ่ะมันสวย แต่ตอนที่ใช้งานจริง คุณจะต้องกลับด้านนี้ค่ะ ด้านสวยจะอยู่นี้ ให้จำไว้นะคะว่าลายตรงนี้จะเป็นลายด้านผิดเท่านั้นนะคะ ตึงไว้อันเดียวก่อน แล้วตรงไหนที่เราจะทำตะข่าย เราค่อยตึงจริงค่ะ จุดที่เริ่มโยงจะเป็นตรงด้านข้าง ตรงนี้เป็นด้านข้างที่เริ่มโยงดอกนะคะ ดอกนี้จะเป็นดอกแรก ดอกแรกแล้วใช้กิ่งก้านพวกนี้ค่ะ ในการเชื่อม แล้วเส้นมันจะเดินมาแบบนี้ เราเดินเส้นนี้ก่อนนะคะ เดินเส้นนี้เบี่ยงมาก่อน ทั้งข้างหน้าและข้างหลังเพื่อแบ่งงานออกเป็นสองข้าง แล้วชิ้นงานที่เหลือด้านบนจะเป็นตัวตกแต่ง สีที่เห็นว่าข้างบนเป็นสีแดงตรงนี้ตะข่ายจะเป็นสีขาว ตรงนี้เป็นคอเสื้อ เวลาเราถักนะคะ ชิ้นงานเราสามารถหมุนได้ทั้งหมด ถ้าเราถักตาข่าย เราเริ่มที่ไหนก่อนก็ได้นะคะ เราจะเห็นตัวตาข่ายอยู่ข้างล่าง ตาข่ายหกเหลี่ยม อันนี้เป็นแขน หัวไหล่ พยายามเกลี่ยดอกให้ทั่วนะคะ หัวไหล่ก็ต้องมี ด้านข้างก็ต้องมีนะคะ ทีนี้ถ้าเราได้ตำแหน่งแบบนี้เสร็จแล้ว เราบอกว่าเราจะเริ่มถักตาข่ายตรงนี้ก่อน ถ้าเราตัดสินใจว่าเราจะถักตาข่ายตรงนี้นะ เราจับงานให้อยู่ EP ต่อไปนะคะ เป็นคลิปที่8ค่ะ จะเริ่มทำตาข่าย จะถักตรงนี้ให้ดู ถ้าเรามั่นใจว่าจะลงตรงนี้ก่อนนะ ยึดงานให้หมด งานต้องขยับน้อยที่สุดนะคะ เข็มหมุดจะได้ใช้เยอะ เวลาตึงงาน เราก็จับเข็มหมุดตึง ถ้าโมทีฟเราขยับน้อยที่สุด เราจะถักตาข่ายได้ง่ายนะคะ มันเป็นดอกไม้5กลีบก็ใช้เข็มหมุด5อัน ตึงไปเลย หลังจากที่เราถักตรงนี้เสร็จแล้วเราก็สามารถถอดเข็มหมุดได้ แต่ตอนที่เราถักเราต้องใช้เข็มหมุดตึง ถ้าเราถักแล้วโมทีฟเราขยับนะคะ มันจะทำให้ชิ้นงานมันหดและเบี้ยว การถักตาข่ายไม่ได้น่ากลัวนะคะ แต่โมทีฟคุณจะต้องวางได้ในตำแหน่งที่สวยงามและขยับน้อยที่สุด ถ้าตรงนี้ตึงไว้ไม่ดี พอเราถอดแบบปุ๊บ งานจะหดได้ เราตึงไว้เลยค่ะ ตึงด้วยเข็มหมุดแบบนี้ จะถักตรงไหนก็ตึงตรงนั้นนะคะ เราสามารถเริ่มจากตรงไหนก่อนก็ได้ มันจะแตกต่างจากโครเชต์นะคะ โครเชต์ต้องถักทีละขั้นตอน แต่โมทีฟนี่แล้วแต่เราค่ะ ใบไม้ตุ่มนี้นะคะ ด้านที่โชว์จะเป็นด้านนี้นะคะเป็นตุ่ม ด้านที่ไม่โชว์จะเป็นฝั่งทางนี้ ยึดใบไม้ตัวนี้ให้ดี งานจะสวยไม่สวยรั้งไม่รั้ง ตัวนี้ค่ะ ยึดให้อยู่ นี่นะคะ ดูให้ออกนะ ด้านโชว์กับด้านไม่โชว์ ตึง โมทีฟทั้งหมดนะคะ คลิปที่สาธิตการถัก จะเรียงลำดับตั้งแต่รหัสคลิป MI003 ep1 จนถึง EP5 ค่ะ จะสาธิตวิธีการถักโมทีฟ แล้วพอเราถักโมทีฟเสร็จแล้ว เราก็เอามาประกอบ คลิปที่ทำเป็นคลิปตัดต่อค่ะ ตรงไหนไวไปกดหยุด ดูไม่ทันกดย้อน คุณดูคลิปให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยลงมือถัก ตรงนี้เราก็ตึงไปเลย ใช้เข็มหมุดตึงแบบนี้เลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องตึงทั้งตัวนะคะ ที่เราลงผังไว้เราลงไปเลยทั้งตัว แล้วก็ใช้เข็มหมุดยึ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 ดห่างๆไว้ แล้วเวลาถักจริงเราลงเข็มหมุดแบบนี้เลยค่ะ ใบไม้ตัวนี้ ใบไม้ตรงนี้นะเวลาด้านที่โชว์งาน จะเป็นด้านนี้ ด้านผิดจะเป็นฝั่งทางนี้นะคะ เราก็ยึดเลย ยึดให้ลายอยู่ตัวเราจะเริ่มถักตาข่ายสีไหนก่อนก็ได้นะคะสีขาวก่อนก็ได้หรือสีแดงก็ได้ เวลาเราจับเราต้องดูทรงของมันด้วยจุดที่เราจะต้องดูก็คือตรงที่เป็นก้านใบตัวนี้เวลาเรายึดโยงตอนแรกมันจะเป็นซิกแซกเห็นไหมคะ ตรงที่เป็นก้านนะคะ ก้านตรงนี้ตอนที่เรายึดตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นซิกแซกเวลาเราถักจริงเราจะต้องเอาเข็มหมุดนะคะ ทำให้มันเป็นโค้ง แบบนี้ค่ะจากที่เป็นซิกแซกซิกแซก ให้มันเป็นลายโค้งๆมันจะสวยกว่า ทำให้มันเป็นมุมน้อยที่สุดค่ะ ให้มันออกมาเป็นใบไม้แบบธรรมชาติแบบนี้นะ ยึดยึด แบบนี้ ใบไม้เราก็ยึดไปเลยถ้าเราจะถักแค่เวิ้งนี้เราก็ใส่หมุดแค่นี้ก่อน คลิปต่อไปนะคะ เป็นคลิปที่8เราจะเริ่มถักตาข่าย ข้อมูลทั้งหมดนะคะจะเขียนไว้ที่เว็บไซต์ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ดูคลิปให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยลงมือถักนะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อลงคลิปใหม่ๆคุณจะได้ชมก่อนใคร พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ